บรรยากาศหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคหลังช่วงลอยกระทงกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ รถยนต์รถเล็กๆวิ่งไม่ได้เลยนะฮะ ต้องเป็นรถใหญ่เท่านั้นนะครับสิบล้อนะครับแล้วก็มีเรือบ้าง จากถนนเพชรเกษมนะครับที่เคยใช้สัญจรกันไปมาครับ แล้วก็มีแนวเขตก่อสร้างครับตอนนี้เสียหายทั้งหมดนะฮะ ยับเลยนะครับ ก็เป็นรถใหญ่เท่านั้นนะฮะ ต้องเป็นเรือนะครับเห็นไหมครับ นี่คือสภาพหน้าห้างเดอะมอลล์บางแคนะ บรรยากาศรถที่จอดริมถนนครับ ในช่วงน้ำท่วมนะครับ ตรงนี้เป็นช่วง ใกล้ๆจะถึงสำนักงานเขตบางแคนะครับ อยู่ระหว่างต่างระดับ เพชรเกษมกับกาญจนาภิเษกนะครับ ด้านขวามือจะเลี้ยวไปนครปฐมนะครับซึ่งรถก็ติดน้ำท่วมนะฮะจากเส้นเพชรเกษมนี่บรรยากาศ รถที่นำมาจอดกันริมถนนครับทั้งหมด รถดีๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งก็มีข่าวอาชญากรรมนะครับพวกที่ชอบฉวยโอกาสนะฮะแล้วก็ซ้ำเติมพี่น้องประชาชน ก็เลวมากครับ พวกนี้จับได้ต้องตัดมือให้หมดนะฮะ นี่ฮะรถรถหรูๆรถแพงๆนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะหวงแหนรถของตัวเองนะฮะอีซูซุอย่างนี้นะฮะ ดีแม็ก นะครับ Lexus ก็มีนะครับ นี่รถจะเป็นรถเส้นที่วิ่งมาจากพระรามสองนะครับตอนนี้เราใช้ทาง ร่วมนะครับซึ่งเป็นทางน้ำท่วมเราต้องใช้สวนสวนเลนกันนะครับ แล้วก็ติดนะครับซึ่งลดปริมาณทางด้านนู้นมากนะ รถติดนะครับ สภาพจราจรครับในช่วงเกิดวิกฤตอุทกภัยนะครับ ก็ ค่อนข้างจะรถหนาแน่นนะครับแล้วก็ไม่มีวินัยนะฮะ ทั้งสวนเลนทั้งกลับเลนนะครับมากมายปนมั่วไปหมดนะฮะ มีบรรยาบรรยากาศของการแจกข้าวนะครับ มีการแจกข้าว บริเวณเกือบถึงหน้าแมคโดนัลล์นะครับ เส้นกาญจนาภิเษกช่วงติดหน้าสำนักงานเขตบางแคนะครับ มันมีรถจอดนะฮะตามริมไหลถนนแล้วก็ มีปริมาณน้ำด้านเลนซ้ายถนนนะครับปริมาณหนึ่งนะฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับจักรยานยนต์ บริเวณหน้าปั๊มคาลเท็กซ์นะครับ เต็นท์รถฉัตรชัยนะครับ ก็บริเวณโชว์รูมโตโยต้าหนองใหญ่ครับ ตรงนี้ช่วงที่จะถึงแยกเลี้ยวซ้ายไปกัลปพฤกษ์นะครับ นี่เป็นบรรยากาศหน้าปากซอยหนองใหญ่ครับบริเวณโชว์รูมโตโยต้าครับ บริเวณหน้าร้าน อาหารครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปกัลปพฤกษ์นะครับ ก็มีปริมาณน้ำท่วมขังนะครับ